เอ่ยปากขอโทษนั่งยกขาในสภา ไอซ์ รัชนก ขอโทษประชาชน พร้อมปรับปรุงตัว เผยถึงปมขัดแย้งวันอยู่บำรุง ไอซ์ขอโทษประชาชน หากทำให้ผิดหวัง ใช้เข่านั่งชันโต๊ะระหว่างประชุมสภา พร้อมปรับปรุงตัว ตั้งข้อสังเกตเพราะเป็นผู้หญิงจึงถูกแซะหนักกว่าผู้ชายหรือไม่ ยันไม่ขัดแย้งกับวัน แต่ขอให้เตือนคนใกล้ตัววันทำเสียชื่อนางสาวรักชนกศรีนอก สส.กรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกล กล่าวถึงกรณีมีการแชร์ภาพนั่งชันเข่าระหว่างการประชุมสภา และถูกวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสมว่า ตั้งแต่รับตำแหน่งสส.ไม่มีวันไหนที่หยุดงาน โดยทำงานทั้งในพื้นที่และในสภาอย่างเต็มที่ ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ถือว่าให้เกียรติประชาชนในแบบของตน ส่วนที่มีการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องท่านั่งไม่เหมาะสมขอให้ไปโฟกัสที่เรื่องเนื้อหาการประชุมจะดีกว่า จะเป็นการโฟกัสที่ถูกเรื่อง ประชาชนอยากรู้ว่าจะแก้ปัญหาให้อย่างไร เมื่อถามว่ากระแสสังคมมองถึงเรื่องมารยาทสากลในฐานะสมาชิกรัฐสภา นางสาวรักชนกกล่าวว่า ถ้าหากพูดถึงมารยาทสากลตนยังไม่ถึงขั้นเอาขามาวางไว้บนโต๊ะ และยืนยันว่าเป็นช่วงเวลาระหว่างเปลี่ยนอิริยาบถกำลังจะเปลี่ยนท่านั่งอีกทั้งการประชุมในวันดังกล่าว ประชุมตั้งแต่เช้ายันเย็น การจะเปลี่ยนท่านั่งบ้างไม่ควรจะเป็นประเด็น อย่ามาโจมตีกันเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้ หากอภิปรายไม่ดี ถ้าทำงานในพื้นที่บกพร่องแล้วมาด่า จะแถลงขอโทษเลย เมื่อถามว่าประธานสภา เตือนในการสัมมนาสสใหม่วันนี้ เรื่องการปฏิบัติตัวระหว่างทำหน้าที่ในสภา นางสาวรักชนกกล่าวว่าในฐานะประธานสภามีหน้าที่ควบคุมสถานที่แห่งนี้อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเตือนเรื่องอะไร ก็ยินดีที่จะรับฟัง และเมื่อเป็นประเด็นท่านก็ได้หยิบยกขึ้นมาเตือน เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว แต่หากจะเตือนเรื่องท่านั่ง คนที่นอน หรือคนที่ดูอะไรที่ไม่เหมาะสมในสภา ก็ขอให้ฝากเตือนด้วย เมื่อถามว่ายืนยันว่าไม่จำเป็นต้องขอโทษหรือไม่ นางสาวรักชนกกล่าวว่าถ้าสมมุติว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนรู้สึกว่าผิดหวังกับไอซ์ที่นั่งท่านี้ พร้อมกับหัวเราะเล็กน้อย ก่อนจะกล่าวต่อว่าถ้ารู้สึกผิดหวังที่นั่งท่านี้ ก็ขอโทษจริงๆ ที่ทำให้ไม่สบายใจ ขอโทษที่อาจจะทำตัวไม่น่ารักให้โดนตำหนิได้ จะพยายามทำตัวให้ดีขึ้นค่ะก็ต้องบอกว่าไม่ได้เตรียมตัวเกิดมาเพื่อเป็นนักการเมือง แต่พร้อมที่จะทำตัวให้มีวุฒิภาวะเพิ่มมากขึ้น พยายามเป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชนเพิ่มมากขึ้น ก็จะปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นแน่นอน เมื่อถามว่าได้เคลียร์กับนายวันอยู่บำรุง อดีตสสกทม.พรรคเพื่อไทย ถึงเรื่องดังกล่าวหรือไม่ นางสาวรักชนกกล่าวว่าตนไม่ได้มีปัญหากับพี่วัน เพราะพี่วันเป็นคนน่ารักนิสัยดีเป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชน ไอซ์ก็ชื่นชมในการทำงานของพี่เขา แต่ที่มีปัญหาคือคนที่อยู่รอบตัวแกมากกว่า บางทีการมีบริวารห้อมล้อมเยอะ บริวารก็พยายามเอาใจเจ้านาย ด้วยวิธีผิดๆ หากไม่ตักเตือนห้ามปราม สุดท้ายคนที่เสียก็เป็นตัวหัวเอง เมื่อถามว่าได้ลบโพสต์ที่มีข้อความมาข่มขู่หรือไม่ นางสาวรักชนกกล่าวว่ามีคนแจ้งว่าโปรไฟล์ดังกล่าวถูกแอบอ้าง ซึ่งเราได้ลบหน้าโปรไฟล์ของเขาออกไป แต่หากคนที่เป็นเจ้าของโปรไฟล์ดังกล่าวที่แท้จริง จะดำเนินคดีกับคนที่แอบอ้าง ก็ยินดีให้ความร่วมมือ เมื่อถามว่ามองว่าเป็นการข่มขู่กลั่นแกล้งทางการเมืองหรือไม่ นางสาวรักชนกกล่าวว่าการด่านักการเมืองเป็นเรื่องที่ทำได้ หากทำตัวไม่เหมาะสม สนับสนุนให้ด่านักการเมืองเยอะๆ หรือหากจะใช้คำสุภาพคือ สนับสนุนให้ตรวจสอบการทำงานของนักการเมืองเยอะๆ ดีใจที่คนให้ความสนใจการเมืองกันเยอะ และประชาชนตื่นตัว เมื่อถามว่าภาพดังกล่าว มีการตรวจสอบแล้วหรือไม่ว่าจากสสพรรคพลังประชารัฐ ตามที่ระบุไว้ก่อนหน้านี้หรือไม่ นางสาวรักชนกกล่าวว่าวันนั้นเท่าที่จำได้ ก็น่าจะเป็นเช่นนั้น และจำหน้าได้ แต่ไม่ทราบวัตถุประสงค์ในขณะถ่าย อาจจะแค่ถ่ายเฉยๆ ให้เพื่อนดู แล้วมีคนเอาไปลงก็ได้ ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องการอะไร เมื่อถามว่าการแสดงออกดังกล่าวกระทบต่อภาพลักษณ์โดยรวมของรัฐสภา จะมีการปรับปรุงภาพลักษณ์ของตัวเองเพื่อให้เป็นแบบอย่างกับคนรุ่นใหม่ ที่ต้องการเข้ามาทำงานในการเมืองในสภาในอนาคตหรือไม่ นางสาวรักชนกกล่าวว่าเป็นเพราะตนเป็นสสหน้าใหม่ในวงการการเมือง และเป็นผู้หญิงในบทบาทนักการเมือง มักถูกตั้งคำถามมากกว่าผู้ชายเสมอ เราจะต้องมีผลงานที่ดีกว่าหรือไม่ จะต้องมีความประพฤติที่ดีกว่าหรือไม่ ซึ่งรู้สึกว่าเป็นปัญหาในสังคมปิดตาธิปไตย ที่คาดหวังสูงกับผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย ทั้งๆที่ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย หรือ LGBTQ+ ควรจะถูกคาดหวังและถูกปฏิบัติพอๆกัน จำไม่ได้บ้างว่าใครที่นั่งหลับในสภา หรือใครที่นั่งดูหนังโป๊ในสภา จะมีคนมาจ่อไมค์สัมภาษณ์มากขนาดนี้ ดังนั้นจึงรู้สึกว่าหากเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมในสภา ก็ขอให้พอหอมปากหอมคอ และขอให้ไปโฟกัสในประเด็นที่เกิดขึ้นในวันดังกล่าวดีกว่า อย่าเอามานั่งเป็นประเด็นเล็กๆน้อยๆโจมตีทางการเมือง เมื่อถามย้ำว่าหากเป็นผู้ชายยกขา จะไม่โดนวิจารณ์เยอะแบบนี้ใช่หรือไม่ นางสาวรักชนกกล่าวว่าเป็นความเห็นส่วนตัวที่มองว่าผู้หญิงจะโดนวิจารณ์มากกว่า